อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
ยักษ์ใหญ่ คลั่ง ทุ่มค่าจ้างเอ็มบัปเป้ปีละ100 ล้านยูโร ดับฝันลิเวอร์พูลแมนยูมาดริด ดานิเอล ลิคิโอ ผู้สื่อข่าวของ RMC สื่อดังฝรั่งเศส เปิดเผยในรายการ After Foot RMC ว่า PSG ยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศส พร้อมดับฝันทุกทีมที่ต้องการคว้าคีเลียน เอ็มบัปเป้ไปร่วมงาน ด้วยการทุ่มค่าจ้างมหาศาลปีละ 100 ล้านยูโร หรือประมาณ 86 ล้านบาท เวลานี้คีเลียน เอ็มบัปเป้สามารถตกลงกับทีมใหม่ได้แล้ว เนื่องจากเหลือสัญญากับ PSG ไม่ถึง 6 เดือน ตามกฎบอสแมน ซึ่งก็มีข่าวว่าลิเวอร์พูลและแมนยูสองทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกรวมถึงเรอัลมาดริดยอดทีมแห่งลาลิกาสเปนพร้อมกระชากตัวไปลาดตะข่ายให้ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเอ็มบัปเป้บรรลุข้อตกลงกับมาดริดเตรียมย้ายไปร่วมงานในฤดูกาลหน้าแล้ว แม้เจ้าตัวจะเคยปฏิเสธราชันชุดขาวเมื่อ 18 เดือนก่อน อย่างไรก็ตาม แดเนียลเปิดเผยล่าสุดว่า PSG พร้อมให้ค่าจ้างก้อนโตกับเอ็มบัปเป้โดยจะทำให้เป็นหนึ่งในนักกีฬาที่รับค่าตอบแทนสูงที่สุดในโลก คิดเป็นสัปดาห์ละ 1.8 ล้านปอนด์คริสเตียโน จุนโตลี่ผู้อำนวยการสโมสรยูเวนตุสยืนยันปิดตลาดหน้าหนาวแล้ว หลังมีข่าวกับจอร์แดน เฮนเดอร์สัน ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าไอ้มาลายต้องการเสริมทัพในแดนกลาง ก็มีข่าวกับจอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางชาวอังกฤษที่กำลังเล่นในลีกซาอุกับอัลเอติฟัก มาลายได้เสนอสัญญา 6 เดือน พร้อมเงื่อนไขต่อสัญญาอีก 12 เดือนให้กับเฮนเดอร์สัน แต่อดีตแข้งลิเวอร์พูลต้องการสัญญาระยะเวลา 18 เดือนไปเลยทำให้การเจรจาต้องระงับเอาไว้ ล่าสุดจุนโตลี่ตอบคำถามกรณีเฮนโดว่า เราตัดสินใจที่จะปิดตลาดแล้ว เราจะไม่เซ็นสัญญากับนักเตะใดๆ เราต้องการแสดงให้ความเชื่อมั่นนักเตะของเรา นี่คือตัวเลือกของเราในตอนนี้ อย่างไรก็ตามฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวดังยืนยันว่ายูเว่กำลังจะได้เตียโก้ซาโลกองหลังของเรือมาร่วมทีมในตลาดเดือนมกราคมนี้อย่างแน่นอน จอร์โจ เคียเลนี่อดีตปะการังทีมชาติอิตาลีอยู่กับลอสแองเจลิส FC ต่อไปกับบทบาทใหม่หลังแขวนสตั๊ด เคียเลนี่ประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการเมื่อกลางเดือนธันวาคมปีที่แล้ว หลังจากลอสแองเจลิส FC แพ้ต่อโคนาวัตคู 2-1 ในศึก MLS คัพ 2023 รอบชิงชนะเลิศ หลังแขวนสตั๊ดได้เพียง1เดือนเคียเลนี่ในวัย 39 เริ่มงานใหม่ทันที และอยู่กับลอสแองเจลิส FC ต่อไป หลังสโมสรยืนยันให้อดีตกองหลังทีมชาติอิตาลีรับตำแหน่งโค้ชพัฒนาผู้เล่น กับงานในตำแหน่งใหม่เคียเลนี่จะทำงานร่วมกับสตีฟ โชรุนโดโรเฮดโค้ชคนปัจจุบัน รวมไปถึงสตาฟโค้ชเพื่อร่วมกันยกระดับการเล่นของผู้เล่นในทีม เคียเลนี่โด่งดังสุดขีดสมัยค้าแข้งให้กับยูเว่ระหว่างปี 2004 ถึง 2022 ประสบความสำเร็จมากมายคว้าแชมป์เซเรียอา 9 สมัย เซเรียบี 1 สมัย โคปาอิตาเลีย 5 สมัย และซูเปอร์โคปาอิตาเลียน่า 5 สมัย นอกจากนี้เคียเลนี่ยังมีสถิติรับใช้ทีมชาติอิตาลี 117 นัดทำไป 8 ประตู โดยเป็นกัปตันทีมอัสซูรี่ชุดคว้าแชมป์ยูโร 2020 ด้วย จอร์แดน เฮนเดอร์สันกองกลางชาวอังกฤษสามารถตกลงยกเลิกสัญญากับเอลเอติฟักสโมสรซาอุดิอาระเบียได้แล้ว เป้าหมายต่อไปคือการกลับไปลุยลีกยุโรป สกายสปอร์ตอังกฤษรายงานว่าเฮนเดอร์สันได้รับอิสระให้ย้ายทีมในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้แล้ว หลังจากต้นสังกัด ยอมตกลงยกเลิกสัญญาให้ทั้งที่เพิ่งย้ายมาร่วมทีมเพียง 6 เดือน ก่อนหน้านี้อัลเอติฟักอนุญาตให้เฮนเดอร์สันออกจากแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมที่อาบูดาบีและเดินทางกลับอังกฤษเพื่อหาสโมสรใหม่ หลังจากกองกลางวัย 33 แสดงความชัดเจนไปแล้วว่าไม่มีความสุขในซาอุดิอาระเบีย และต้องการย้ายกลับยุโรปตั้งแต่เดือนมกราคม สโมสรที่มีโอกาสมากที่สุดในตอนนี้คืออาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่ยังคงเจรจาข้อตกลงกับเฮนเดอร์สันอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มจะบรรลุข้อตกลงกันได้ในไม่ช้า ขณะที่ยูเว่ที่ก่อนหน้านี้แสดงความสนใจ แต่ก็พับโครงการไปแล้ว เฮนเดอร์สันเพิ่งจะบอกลาลิเวอร์พูลมาอยู่กับเอลอิติฟักเมื่อซัมเมอร์ปีที่แล้วด้วยค่าตัว 12 ล้านปอนด์แต่ต่างฝ่ายต่างไม่รู้สึกว่าเป็นไปตามที่คาดหวังไว้นำมาซึ่งการแยกทางกันอย่างรวดเร็ว โจเซ่ มูรินโญ่ถูกคาดการณ์ว่าจะได้รับข้อเสนอที่มีมูลค่ามหาศาลจากสโมสรในซาอุดิอาระเบียหลังเพิ่งแยกทางกับโรม่า กาเซตตาเดโลสปอร์ตรายงานว่าสโมสรในซาอุดิอาระเบียแสดงความสนใจและมีมูรินโญ่เป็นเป้าหมายในอนาคต แม้ก่อนหน้านี้อัลฮิลาลเคยถูกปฏิเสธมาช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว หลังจากโรม่าประกาศแยกทางกับมูรินโญ่ความสนใจจากสโมสรในซาอุดิอาระเบีย ที่อยู่ภายใต้การดูแลของ Public Investment Fund ก็ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง เพียงแต่ยังต้องรอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในช่วงซัมเมอร์ไม่ใช่เวลานี้ แผนการของ Public Investment Fund คือการลงทุนมหาศาลอีกครั้งในตลาดซัมเมอร์ โดยมีโค้ชอันดับหนึ่งโชเซ่ มูรินโญ่และนักเตะหมายเลขหนึ่งคือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ที่พาดหวังมาในช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วเช่นกัน การกลับพรีเมียร์ลีกของมูรินโญ่ดูจะมีโอกาสน้อยแต่ก็ยังคงมีความเป็นไปได้สำหรับนิวคาสเซิลที่อยู่ภายใต้ความดูแลของ Public Investment Fund เช่นกัน หากตัดสินใจแยกทางกับเอ็ดดี้ ฮาวในซัมเมอร์หรืออาจจะก่อนหน้านั้น